ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วย เดี๋ยวค่อยดูชมเหล่านี้กันนะมาดูชมที่ผมจะขายก่อนนะ ก็จะมีไม้ชุดนี้นะครับผม ที่ลงขายเอาไว้นะ ตัวนี้ไม้ผม ค่อนข้างจะเป็นไม้ที่ คือไม้เลี้ยงธรรมชาติไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับผมก็จะเป็นไม้ในลักษณะแบบนี้ออกดอกก็ออกดอกแบบธรรมชาติธรรมชาตินี่แหละนะ อันนี้ ชุดนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยนะครับผม ตัวนี้อีกต้นหนึ่ง ตัวนี้ต้นหนึ่งนะครับผม เป็นไม้ที่ออกดอกเองธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินั่นแหละ ปล่อย ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างนะไม่ค่อยได้ดูแลไม่มีเวลาดูแลนะครับผมก็ ชุดนี้5ต้นนะครับผม5ต้นเนี่ย ผมไปอยู่ที่440 บาทนะ5ต้น ชุดนี้นะครับผมดอกสวย ดอกสวยๆแบบนี้นะ5ต้นนี้ผมไปที่440 บาทครับผม ก็ตัวไหนไม่ได้ขายก็เอาไว้เลี้ยง ไปนะ ตอนนี้รอดูไม้ดอกชั้นเดียวอันนี้เป็นไม้ที่เกิดเองธรรมชาตินะ ดอกแดงสวยดีผมว่าอนาคตน่าจะเป็นไม้ที่สวยเพราะว่า เตรียมความเอาไว้แล้ว ส่วนต้นนี้เป็นไม้ที่เราจะดูว่าดอกธรรมดาก็ใช่นะก็ใช่นั่นแหละธรรมดา เป็นไม้ต้นใหญ่นะต้นนี้ แต่ให้ดอกได้เยอะนะเหมาะที่จะเอาไปใส่กระถางใหญ่ๆแล้วก็ ตั้งโชว์หน้าบ้านได้เอาไปเล่นไปแต่งฟอร์มได้นะไปเล่นไปแต่งฟอร์มได้ แต่ก็ให้ดอกที่สวยดีนะสวยดีก็ไม่แต่ว่าก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะ โครงสร้างใช้ได้เลย ต้นนี้มันไม้ต้นใหญ่นะ500 บาทรวมส่งต้นนี้ ไม้แบบนี้ที่ผม พยายามนำเสนอนะเพราะว่าทุกท่านที่เลี้ยงชมต้องมีไม้แบบนี้ อย่างน้อยหนึ่งต้นอยู่ที่บ้านนะ เป็นไม้ที่คนทำได้ค่อนข้างยากนะครับผมแต่ว่าเลี้ยงง่ายนะไม้ตัวนี้อันนี้มีเจ้าของแล้ว รอวันส่ง <coughs> ผมบอกว่าเวลาออกดอกเขาจะสวยมากออกดอกได้เต็มต้นได้สวยมากๆไม้ตัวนี้เห็นไหมเวลาออกดอกเต็มที่จะสวยมาก มีเจ้าของแล้วตัวนี้ ราคา ไม้ตัวนี้ราคาที่บ้านจะเป็นไม้ที่แพง แพงกว่าเพื่อนนะ เป็นไม้ที่แพง กว่าเพื่อนในบ้านผม ก็นอกนั้นก็เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์ ไม้เหล่านี้มีทั่วไปนะมีทั่วไป นี่ทั่วไปอันนี้ต้นแม่ผมขายไปที่นนทบุรีแล้วนะขายไปเมื่อ2 ปีที่แล้วที่นนทบุรี ก็พี่ชายท่านรับไป ใช่นนทบุรีไหม หรือไม่หรือเป็นพี่สาวน่าจะพี่สาว <laughs> จังหวัดไหนเราไปลืมแล้ว2 ปีที่แล้วอันนี้ก็เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์นะแบบนี้ เป็นไม้ที่ไม่สมบูรณ์แต่ว่าผมก็ไม่ทิ้งหรอกก็ปล่อยเข้าไว้แล้วก็ออกดอกให้ดู ส่วนนี้ถามมานะครับผมสำคัญพี่อินพอดีตัวนี้ไม่ได้สมบูรณ์ก็ไม่ได้ขายรอดจากการขายช่วงนั้นผมก็ทำไว้เยอะอยู่นะ พอดีหมดก็เหลืออยู่ที่แหละคำว่าเยอะของผมก็ไม่เกิน10 ต้นหรอกไม่ถึง10 ต้นหรอกเพราะว่าผมก็ทำได้ทีละท่อนแหละทำน้อยๆเนาะตามตอตัวเองที่มีแล้วก็ตามสภาพนั่นแหละที่จะทำได้ อันนี้เป็นกระหนกไม่กี่แล้วต้นเดียวเราออกดอกเคยมีผู้พี่สาวถามเรื่องกระหนกมาอยู่ เดี๋ยวจะบานตอนเย็น ก็ เป็นกำลังใจให้คุณไผ่น้อยด้วยนะเห็นฝนตกแรงมากเลยให้มาตกบ้านผมนะคุณไผ่น้อยคุณไผ่น้อยไผ่น้อย คุณไผ่น้อยเห็นฝนตกแรงมากเลยคนชมเสียหายเยอะ คุณไผ่น้อยนะผมติดต่อทักไปคุณ <coughs> ในช่องคุณไผ่น้อยนะครับผมคอมเมนต์คุณไผ่น้อยยังไม่ดูเนาะ พอไปดีมีพี่สาวนะคุณไผ่น้อยสนใจไหมชวนชมของพี่ไผ่น้อยนะพี่ไผ่น้อย ถ้าพี่ไผ่น้อยรับชมผมก็ให้พี่ไผ่น้อยทักกลับมาหาผมด้วยครับพอดีไลน์พี่ไผ่น้อยผมทำหาย <laughs> โทรศัพท์มันเต็มช่วงนั้นก็มีการลบบ้างนะการลบอะไรบ้างก็มีไผ่น้อยน่าจะหลุดไปแล้วมั้งพี่ไผ่น้อยน่าจะหลุด <laughs> ทักหาผมด้วยนะพี่สาวติดต่อมาทางผมมีพี่สาวท่านหนึ่งสนใจจะชมพี่ไผ่น้อยอยู่นะพี่ไผ่น้อยนะ ก็ให้กำลังใจพี่ไผ่น้อยด้วยที่โดนฝนเยอะ ผมอยากให้ฝนมาตกแบบบ้านผมยังเลย <laughs> ผมจะไม่ต้องรดน้ำเหมือนจบผม ไม่มีเวลาผมไม่มีแรงรด <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษด้วยครับผม ก็เช้านี้ก็มาเท่านี้ผมมาแวะดูชมกันนะครับผมก็มีหนังสือต้นนี้แหละนะต้น500คุ้มนะเงิน500คุ้มรวมส่งไป ต้นใหญ่ ก็ไม่ใช่ว่าไม้เกดดอกจัดจ้านอะไรนะธรรมชาตินะดูธรรมชาติ ตัวนี้สนใจ <laughs> ตัวนี้แพงนะตัวนี้400เลยนะตัวนี้ต้นเล็กนะแล้วกว่ากันเยอะเล็ก ต้นแดงตัวนี้400ดอกธรรมชาตินั่นแหละไม่ได้เกลี่ยไม่ได้ผสมเกสรหรอกติดเองอันนี้เขาเกิดเองแล้วเอามาปลูกทิ้งๆไว้ดูสวย อันนี้จะ400อันนี้จะแพง ตัวนี้500ตาม มีตามเกิด <laughs> ตามเห็น ชุดนี้440นะ5ต้นนะครับผมคุ้มมากนะชุดนี้คุ้มมาก ไปเลี้ยง ลงดินเยอะๆโตไวนะ ขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ